อรุณสวัสดิ์ทุกคน เช้าวันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราต้องเดินทางไปที่ อมก๋อย เรามีเพื่อนเดินทางใหม่นะครับ นั่นก็คือ เพื่อนใหม่ครับ ชื่อโรส แจ็คนะพี่แจ็คครับ
ไปได้เวลาทุกคน ได้เวลานอน
อาบน้ำได้เหรอ
ไม่รู้ไม่อาบ
และนี่คือเพื่อนร่วมทางของเราอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถที่ประตูเชียงใหม่นะฮะ
ครับผมเจอกันบาย
การเดินทางไปม่อนจองในครั้งนี้ พวกเราเดินทางกันเอง โดยพวกเราขึ้นรถตู้ที่ประตูเชียงใหม่ ไปลงที่อำเภอเมืองอมก๋อย
อายิกระเป๋า
เราเลือกที่จะพักที่อมก๋อยหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าเราจะเหมารถชาวบ้าน ให้ไปส่งที่บ้านมูเซอปากทาง เพื่อเตรียมขึ้นม่อนจอง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมสายริสาอมก๋อยแล้วนะฮะ
พร้อม <coughs> พร้อมนอนแล้ว
ไปกินข้าวไหม
ผมไม่ได้เอารถส่วนตัวมาก็ไม่รู้ น่าจะ มี มีรถมารับได้
ก็แจ้งรถรับไปยัง
ได้ครับ
โอ้ถ้าแจ้งรถรับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาก็พาไปเองแหละ พาไปส่งถึงตีนดอยแล้วก็ไปรับไม่ต้องกลัวเลย
เข้าใจ
กินข้าวแค่ขี้มูก เราจะไปไหนต่อครับ ไปไหนครับเนี่ย
เดินเล่นครับเดินเล่น
อ๋อ
มาเดินเล่น
ดูทางชันมาก มันใช่ที่เดินเล่นไหม อันนี้น่าจะเป็น พระธาตุอะไรสักอย่างครับถนนพระธาตุดอย แก้ว อะไรนะ เอาซ้อมไง <laughs> เขาบอกหกร้อยเมตรใช่ไหม ชันมาก อ่ะดูขนาดความชัน โอ้โห เอาเรื่องอยู่ เอาไปแล้ว วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญวิ่งเทรล มากับเรานะครับคุณ แจ็คดอสันนะฮะ อ้าวล้มเลยนะ <laughs> ปัง ตัวรับทะเลมาก ดูท่าวิ่งของมัน มาถึงแล้ว
ยาวไปเลย
อะไรนะสตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่มันมีดอกขาวๆนี่เดี๋ยวไป
อันนี้ตู้บริจาคใช่ไหม อันนี้ <coughs> ตู้บริจาคของพระธาตุดอยแก้วนะครับ เมื่อกี้แจ็คใส่ไปเท่าไหร่นะ
สิบบาท
โอ้ ตู้ตั้งใหญ่ใส่ให้เต็มเต็มตู้หน่อย
ไม่มีตังค์ครับมีแต่เหรียญ
เหรียญตังค์ไหมร้านเหรียญคือตังค์ไหม
อาจจะหยอดเพิ่มอีกห้าบาท อ่าพี่
ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปหาอาหารกินครับ
What?
ไม่มีรถก็ต้องเดินแหละครับ ที่ดูกันไว้ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เห็นแค่ใน จี พี เอส แล้วก็เดินมาเลย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน บรรยากาศเช้านี้ที่อำเภออมก๋อยนะครับ หมอกจัดมาก
งานละครยังมีอีกชุดหนึ่งนอนนี่เหรอ หรือว่าออกหมดเลยวันนี้ เหรอ
ตา
เห็นเขาไปเข้ากุญแจวางแล้วยังไม่ได้ขนของนะ
วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นดอย
ใช้เวลาประมาณเท่ากี่นาทีครับ กี่นาที อันนี้ก็
ฝุ่นเยอะไหมฮะระหว่างทาง โอเค เขาบอก
<laughs>
เขาก็บอกอยู่
อยากดูไหมครับว่าของคุณเป็นยังไง
ต้องหัวโขกอ่ะ No! ส่วนตรงนี้อยากจะอ้วกมากๆ
ก่อนจะถึงบ้านมูเซอปากทางนั้น เราจะต้องเช็คอินและชำระค่าบริการที่ศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย
ครับ โอ้โอ้ยัง มันไม่ออก
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone
คิวเราจะได้ขึ้น
ขึ้นก่อนเลยไม่ได้เหรอ ต้องรอคิวเนี่ย
จัดคิว
ทั้งหมดมีกี่คิววะได้ดูไหม
ไม่รู้แต่น่าจะเยอะใช่นั่นแหละ ต้องไปต้องไปตรงติดต่อ
ถ้าเกินเกินยี่สิบโล
เกิน ยี่สิบ โลกิโลละสี่สิบบาท
พร้อมยัง
ไม่พร้อมง่วงนอน
กระเป๋าเดินป่านะไปช้อปปิ้งมาเนี่ย อันนี้นาฬิกาอะไรนะฮะ
อ๋อ อันนี้กามินครับ
แล้วกระเป๋าแล้วฮะ
กระโมย
A few moments later.
เอาละครับถึงแล้ว จะไปดี
ด้านหน้านี่ยิ่งกว่านี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง เริ่มเดิน เป็นไงบ้างครับ
คิดถึงบ้านครับ
อันนี้ อันนี้ลูกหาบของเขาเนี่ย
ใช่ครับ กลับไปยังทันนะ ไปครับ
หนักไหมครับ
ตอนเปิดตอนแรกๆนี่เบา
<laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อไปเนี่ยนู้นเลยเหรอ
ว่าจะ จะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็อ้อมมา
อ๋อ
แยกอะไรนะ
นู่นยอดนู้น
ที่มีแดดไหม
เงายอดสูงอะนู่นนู่นนู่น
อ่าแป๊บนึงขอซูมก่อน
เห็นปะ เนี่ยคนเห็นปะ
อ๋อเนี่ย
เออ
ขึ้นทางนู้นที่เขายืนอยู่บนภูหินช่อแล้วก็จะอ้อมเขาไป
อืม
ก็คือเราเราต้องลงลงอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
มันอ้อมไอ้ลูกเนี่ยมา
ไม่ไม่ไม่มีลงนะพี่ขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ยคืออ้อมมาเนี่ย
อ๋ออ๋อ
มีทางเดินขึ้นไปอยู่ก็จะอ้อมไปอีกทีก็คือนู่นน่ะที่คนยืนอยู่ข้างหน้าน่ะ
อืม
อืม
อ้อมไปนู่น
นะครับ คน อ๋อ
คนเลยกินเข้าไป
คนยืนนิ่งจัง
คน
กินข้าวที่นี่กินข้าวที่นี่ก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวตรงนู้นคน
กินเลยอ่ะ
เออคนกินเยอะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้ว
กะเพราไก่ และ วิว เนินห้วยจันทร์ ใช่ไหม จุดชมวิวเนินห้วยจันทร์
ซึ่ง
ไปไปไหนข้างบนใช่ไหม ไปไปข้างบนใช่ไหม ขึ้นก็ได้แต่เอากระเป๋าไปข้างล่างก็ได้ เอากระเป๋าไปตรงนู้น โอ้ให้ได้ขึ้นไหนๆก็มาแล้ว
Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a
ผมไม่กลัวความสูงครับ
We were dancing in the dark with a feeling in our eyes.
ขาสั่น
Felt like we
ในที่สุดเราก็ พิชิต อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร โอ้เสียว เสียวมาก แจ็ค เย็นด้วย ใกล้ถึงเนินหมาหอบแล้วนะใช่ไหม โอ้มึงโคตรสวยเลยอ่ะ ขึ้นมาเถอะ เหนื่อยไหมแจ็ค
เหนื่อยมาก เหนื่อยแล้ว
ออกเดินทางอีกครั้ง
พร้อมแล้ว
ตาตุงตวง สู้เขาตาตุงตวง
เดินขาตรงๆเลย
ไม่ได้ มันเสียสีกัน เนินหมาหอบอีกไกลไหมครับ
อืม น่าจะประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรประมาณนั้นนะครับ ถึงเนินหมาหอบแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วครับ
ผมอะใกล้ตายแล้ว
ถึงแล้วครับ เชิญคุณวุฒินันท์ <laughs> เย็นสบายมาก ชันก็ชัน ของก็หนัก กูต้องมาเมื่อยแขนเพราะถือกล้องอีก คุ้มยัง
คุ้มแล้วปากลับ
ชันมาก ในที่สุด ดูดสนุกเลย
ในที่สุดเราก็ มาถึงแล้ว
น่าจะ เป็นที่กางเต็นท์แล้วมั้ง
อากาศดี ฟ้ามืดมัวดินแล้วครับ
ลิงยักษ์
ไหนลิง อ๋อเออเหมือนคิงคองว่ะ ใช่ไหม
คิงคองยักษ์
คิงคองกำลังหันหลังให้เรา
หันตูด
อาหารสำเร็จรูปครับ
เรากินเรากิน
อืมมีอะไรบ้างเนี่ย อะไร
พะแนง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ มัสมั่น
แกงแก้วตาหอมนี่แหละรสร้อนแน่
แล้วก็ ปลากระป๋องครับ ปุ้มปุ้ย
ทำไมปลากระป๋องนี้ถึงชื่อปุ้มปุ้ย
ปุ้ม ปุ้มมีน้องชื่อปุ้ย
ไฟไม่มี อ้าว
เดินไป ในที่สุด ก็ได้กินข้าว หนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
สิบ
Oh my god! Wow! ขณะนี้เรา กำลังที่จะ เดินไป ที่ ผาหัวสิงนะครับ ก็ ระยะทางเท่าไหร่วะ
หนึ่งพันสอง
หลักกิโลนะฮะ ก็ตอนนี้เวลาตีห้า ก็กำลังจะเดินไป ผาหัวสิง ใช้เวลาเดิน หนึ่งชั่วโมง เมื่อกี้มึงพามึงพากูไปไหน
พาไปทางลัด ที่อ้อมหน่อย
ในน้ำ โดนน้ำตำมา ตอนนี้ได้จุดนั่งเหมาะแล้ว ที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ผาหัวสิง เหนื่อยมากเดินทางหนึ่งชั่วโมงกับหนึ่งกิโลเมตร วิวสู้จังวะ
สุดยอด เหนื่อย
ไม่ถึงวิวสุดยอด
สุดยอดเลย หิวข้าว
พระจันทร์ยังไม่ตกเลย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ว้าว พระจันทร์เสี้ยว
หกโมงแล้วเนี่ย
ได้ยินก็ว่าหกโมงสี่สิบห้า
หมายถึงพระอาทิตย์ขึ้น
มึงตลกทางไหนวะเนี่ย
พระอาทิตย์จะไปแล้ว เออ
อยากกินบิงซูอยากกินโทสต์
เรามาจุดสุดท้ายก่อนจะกลับ ที่นี่เรียกว่า
ไม่รู้
วิวสุดยอดมาก นั่นคือที่ที่เราเดินมา
ดีเลยเรา เป็นตลกฮะ
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราก็น่าจะ กลับไปจุดกางเต็นท์แล้วก็ ไปเก็บเต็นท์นะครับ
กินข้าว
ก็ ใช้เวลาเดินกลับก็น่าจะเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงแปดโมงกว่า ก็ไม่รู้จะถึงข้างล่างเท่าไหร่เที่ยงป่ะ
น่าจะเที่ยงครับ
ก็สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยเดินป่ามาก่อนเลย ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นครั้งแรกของพวกเราส่วนใหญ่ที่เดินป่านะครับก็เจอเพื่อนใหม่ เจอผู้คนใหม่ๆเจอประสบการณ์ใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆ ก็หวังว่า หวังว่าอะไรวะ ไปก่อน ตอนนี้ไหล่ปวดมากแต่เราก็ยังเข้มแข็งอยู่ ไปเจอกันที่จุดกางเต็นท์
หิวข้าวหิวข้าวไหม
ตอนนี้มาถึงจุดตั้งแคมป์แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมต้องเก็บเต็นท์แล้วก็กลับลงไป เห็นน้ำไหม
น้ำขวดใหญ่เหรอไม่มี มีแค่ขวดนะที่กินเลย
ตอนนี้เราก็เดินใกล้ถึงแล้วครับ ถึงรถที่เรา นั่งมา ถึงแล้วจุดที่หนึ่ง รถอยู่ข้างหน้าเรา มาถึงแล้ว ถึงสักที